รวม สาม สูตรตีบ้าน แปด มีให้ชมครบทั้งใช้ฐานแคนและไม่ใช้ฐานแคน ทุกสูตรจะมีลิงก์จัดทหารไว้ในคำอธิบาย กดที่ลิงก์เพื่อเซฟสูตรได้เลย สูตรแรกเป็นสูตรขวาน ฐานที่ใช้ตามนี้เลย ใช้อุปกรณ์ของคิงเป็นขวดน้ำยาคุ้มข้างและถุงมือยักษ์ มาถึงให้ดูไปที่ปราสาทแคนว่าปราสาทแคนอยู่ตรงไหน เราจะเช็คฐานแคนก่อน โดยการเช็คเราจะใช้หมูป่าเข้าไปที่ปราสาทแคน เพื่อที่จะล่อฐานแคนออกมา การปล่อยก็ปล่อยหมูป่าลงไป ถ้าบ้านหลังนี้แก้วจะปล่อยหมูป่าลงไปด้านบน หมูป่าจะเข้าไปและล่อฐานแคนออกมา ถ้ามีฐานแคนให้ใช้ธนูลอกมาและใช้พ่อมดโจมตี จากนั้นไปขวานลงไปด้านมุม มุมบน มุมล่าง เพื่อที่จะตัดทาง และเดี๋ยวเราจะปล่อยขวานชุดใหญ่เข้าไปตรงกลาง พอขวานตัดทางได้นิดหน่อยแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าได้แล้ว โดยการเข้านะครับ ก็ให้ปล่อยขวานไปจุดเดียวกันเลยนะครับ ก็ยัดลงไป ขวานจะเข้าไปโจมตีสิ่งก่อสร้าง เราปล่อยคิงลงไปช่วยกันโจมตี และเดี๋ยวขวานจะเปิดกำแพงเข้าไป เราจะไม่ใช้ระเบิด เราจะไม่ใช้แผ่นไหวนะครับ เพราะเราจะเอาน้ำยาเนี่ยไปใช้กับน้ำยาเพิ่มเลือด แล้วก็น้ำยาบ้านนั่นเอง จากนั้นขวานจะเข้าไปนะครับ ให้ดูให้ดีนะครับว่ามีระเบิดยักษ์ไหม ถ้ามีระเบิดยักษ์นะครับ ก็เตรียมที่จะใช้น้ำยาเพิ่มเลือดลงไปนะครับ การปล่อยน้ำยาเพิ่มเลือดให้ปล่อยเผื่อดักหน้าไว้นะครับ เพื่อที่จะให้ขวานได้รับการเยียวยาได้เต็มที่เลย จากนั้นขวานจะลงไปด้านล่างนะครับ แล้วก็จะเข้าไป ตรงนี้เนี่ยมีอาวุธไม่เยอะมากนะครับ ก็จะเป็นป้อมปืนใหญ่ แต่ขวานออกไปด้านนอกนะครับ ไม่เข้าไปด้านใน คิงเข้าไปแล้วนะครับ โดยขวานลงไปด้านล่าง เดี๋ยวคิงจะลงมาด้านล่างนะครับ จากนั้นแล้วก็ดูให้ดีนะครับว่าคิงและขวานเนี่ยเป็นยังไง แก้วเลือกที่จะใช้ถุงมือยักษ์นะครับ เพื่อที่จะโจมตีได้แรงขึ้น จากนั้นครับพอขวานลงมาด้านล่าง ตรงนี้เข้าไปนะครับ ก็มีระเบิดยักษ์ด้วยนะครับ เราก็เลยจะใช้น้ำยาเพิ่มเลือดนะครับ ลงไปตรงนี้ แก้วปล่อยลงไปที่ป้อมธนูนะครับ แต่แก้วปล่อยได้ไม่ดี ควรจะปล่อยลงไปด้านบนหน่อยนะครับ ด้านซ้ายหน่อย เพราะว่าตรงนี้นะครับ ทางฝั่งของขวานได้รับการเยียวยาได้ไม่เต็มที่ ก็อาจจะไม่คุ้มนั่นเอง และตรงนี้นะครับ มีอาวุธเยอะ แก้วก็เลือกที่จะใช้น้ำยาผ้าลงไปนะครับ คุณผู้ชมจะใช้ตอนต้นก็ได้ จะใช้ตอนท้ายก็ได้ แล้วแต่การตัดสินใจเลย พอขวานเข้าไปตรงกลางนะครับ มันก็ไม่หนักมากแล้ว บ้านส่วนใหญ่ตรงกลางจะเป็นป้อมพูนั่นเอง เพื่อที่จะกันมังกรนะครับ ทำให้ขวานสบายใจได้นะครับ เราเพียงแค่โจมตีรอบบ้านนะครับ แล้วก็เก็บสามดาวนั่นเอง พอเราเข้าไปนะครับ ขวานก็จะโจมตีเทสลาโจมตีมอร์ต้านะครับ แล้วก็เหลือเป็นปราสาทแคนนะครับ ที่โจมตีได้ เพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะเก็บสามดาวได้ ฐานแคนที่ใช้เราจะใช้ขวานสามตัว และธนูหนึ่งตัว ขอน้ำยาแช่มา มาชมแบบมีฐานแคนกันบ้าง มาถึงให้ดูไปที่ปราสาทแคนอยู่ตรงไหน เราจะเข้าด้วยหมูป่า เราจะปล่อยหมูป่าลงไปก่อน เพื่อที่จะเช็คฐานแคนทำให้เป็นนิสัยนะครับ เพราะว่าถ้าเราเจอมังกรเท่าแคนก็อาจจะไม่ไหวเหมือนกัน โอเค ไม่มีฐานแคนครับ เราก็ปล่อยขวานลงไปด้านมุมด้านครับ ด้านมุมซ้ายล่าง แล้วก็มุมบนนะครับ ปล่อยลงไปเลย ขวานจะเข้าไปและโจมตี ตรงนี้ก็เห็นว่ามีคิง แก้วก็เลยปล่อยขวานไปเพิ่มอีกหนึ่งตัว เป็นสามตัว เพื่อที่จะโจมตีคิง แล้วก็เราสามารถที่จะกำจัดคิงได้ ขวานเนี่ยสุดยอดจริงๆ แล้วก็ไปด้านขวา จากนั้นพอเราตัดทางได้แล้ว แก้วจะเข้านะครับ แก้วเลือกที่จะเข้าจากด้านบนลงมา เพราะด้านบนนะครับอาวุธไม่เยอะมาก แก้วต้องการที่จะให้ขวานเนี่ยเข้าไปที่อาวุธเยอะๆเลย พอเราปล่อยขวานลงไปนะครับ ปล่อยฐานแคนลงไป แล้วปล่อยคิงลงไปนะครับทางเราจะเข้าไปด้านใน แล้วก็จะเปิดกำแพง ท่านผู้ชมสังเกตดีๆนะครับ จะเห็นว่าบ้านหลังนี้เอาป้อมพูไว้ด้านในทั้งสามป้อมเลย คือส่วนใหญ่นะครับเขาจะจัดมาเพื่อการมังกรนะครับ มังกรเป็นสุดยอดฮิตสำหรับบ้านแปดเลย ฉะนั้นครับถ้าเราจะเคาน์เตอร์เนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้ขวานมาโจมตีได้เหมือนกัน เพราะตรงกลางจะไม่หนักมากครับ เราเพียงแค่โจมตีด้านนอกให้พังลงไป ขวานเข้าไปตรงกลางครับ ก็จะมีบางส่วนไปด้านซ้ายด้วย พอไปตรงกลางครับก็มีอาวุธไม่เยอะมากครับ มีเพียงแค่ป้อมปืนใหญ่ธนูนะครับ ตรงนี้เนี่ยแก้วเลือกที่จะใช้เพิ่มเลือดลงไป พอขวานนะครับเลือดแดงแล้วนั่นเอง แต่แก้วปล่อยเพิ่มเลือดลงไปนะครับ ขวานหนีไปด้านบนเลย คือสูตรนี้มันก็จะเดาทางยากหน่อยนะครับ ว่าเธอจะไปด้านไหน มันอาจจะไปด้านบนด้านซ้ายด้านขวานะครับ ก็ต้องคอยดูนะครับว่าจะไปด้านไหนนะครับ แล้วเราต้องปล่อยน้ำยาเพิ่มเลือดกับน้ำยาบ้านนะครับ กะกะให้ถูกทางนั่นเอง เพื่อที่จะให้ใช้ได้คุ้มนั่นเอง คิงอยู่ด้านซ้ายนะครับ สามารถที่โจมตีได้ ตอนนี้แก้วเริ่มปล่อยพ่อมดลงไปนะครับ เพื่อที่จะเก็บสิ่งก่อสร้างด้านนอก แล้วก็ปล่อยธนูที่เหลือลงไปนะครับ เพราะเราไม่ได้ใช้กับฐานแคน ก็สามารถที่จะมาเก็บสิ่งก่อสร้างได้ ด้านบนมีกระต๊อบก่อสร้างก็จัดการไป แล้วก็ขวานของแก้วลงมาด้านล่างจะไปด้านซ้าย เราเหลือไม่มากแล้วนะครับ ก็น่าจะได้สามดาวอย่างไม่ยากเลย คิงลงมาโจมตีไปที่กำแพง ด้านซ้ายขวานจะโจมตีเข้าไปที่ที่คุณเจาะน้ำม่วง ฟันแป๊บเดียวพังลงไปเลย แก้วเราชอบเลยนะครับกับสูตรขวาน เพราะว่าเป็นสูตรที่เล่นได้ง่าย แล้วก็ทำสามดาวได้ดีนะครับ เป็นการโจมตีบ้านแปดที่ดีเลย ไม่ว่าจะใช้ฐานแคนหรือไม่ใช้ฐานแคน สูตรที่สองได้แก่มังกร เอามังกรไปเต็มความจุ ใช้สายฟ้าสี่ขวด บ้านหนึ่งขวด พิษหนึ่งขวด ถ้าคุณจะตีบ้านเก้าให้เปลี่ยนยาพิษเป็นสายฟ้า อุปกรณ์ใช้ถุงมือยักษ์ และขวดน้ำยาคุ้มข้าง สำหรับการเล่นมังกรก็ไม่ยากเลย มาถึงให้หาเลยนะครับว่าเครื่องกวาดอากาศอยู่ตรงไหน ไอ้ป้อมเป่าลมเนี่ยอยู่ตรงไหน เราจะเข้าไปโจมตีมันกัน ซึ่งป้อมเป่าลมนะครับอยู่ด้านซ้าย เป่าไปด้านขวา ฉะนั้นครับเราจะไม่เข้าด้านขวาเข้าไป เราจะเข้าด้านหลังของมันคือด้านซ้าย แล้วก็ให้ดูไปที่ป้อมพุนะครับที่ไกลจากป้อมเป่าลมที่สุดเลย เราจะปล่อยสายฟ้าลงไปนะครับ ดูอาวุธใกล้ๆด้วยนะครับว่ามีอาวุธอะไรบ้าง ตรงนี้มีป้อมพุธนู แล้วก็มอร์ต้านะครับ เราสามารถที่จะใช้สายฟ้าลงไปได้ จากนั้นปล่อยคิงลงไปด้านบนนะครับตัดทาง และปล่อยมังกรลงไปด้านซ้ายสองตัวนะครับ เพื่อที่จะบีบทางให้แคบที่สุดเลย แล้วปล่อยมังกรลงไปตรงกลางมังกรจะเข้าไปไปโจมตีป้อมพูนั่นเองเพราะบ้านส่วนใหญ่นะครับจะเป็นบ้านที่เอาป้อมพูไว้ตรงกลางเราจะต้องบังคับให้มังกรเนี่ยเข้าไปตรงกลางให้ได้ไวที่สุดเลยไม่เช่นนั้นครับมังกรจะถูกโจมตีอย่างหนักเลยพอเข้าไปนะครับก็เตรียมใช้น้ำยาบ้าลงไปนะครับเพื่อที่จะโจมตีกับป้อมพูให้ได้นะครับมันมีป้อมพูสองป้อมนะครับคืออันบนกับอันล่างด้านบนเนี่ยก็โจมตีอย่างหนักเลยแก้วเลือกที่จะใช้น้ำยาบ้าลงไปด้านซ้ายนะครับเพื่อที่จะให้มังกรสามตัวเข้าไปโจมตีกับป้อมพูด้านบน ก็มีตัวหนึ่งเข้าไปนะครับและสามารถที่จะโจมตีป้อมพูด้านครับตอนนี้เราเหลือป้อมพูด้านล่างครับหนึ่งป้อมก็ถือว่ายากเลยนะครับเพราะว่าเราเจอทั้งคิงคิงจะเป็นตัวแท้งที่ได้ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันมีเลือดเยอะนะครับเป็นตัวแท้งที่ดีจริงๆโอเคมังกรของเราจะเข้าไปนะครับแล้วก็โจมตีด้านบนจากนั้นนะครับพยายามที่จะลงไปแต่ป้อมพูป้อมนี้เนี่ยโจมตีได้ฟรีเลยนะครับก็ยิงดีมากๆเลยแต่เราก็ไม่กลัวนะครับก็แก้วนำมาฝากกันนะครับเผื่อท่านใดที่ชอบเล่นสายอากาศครับชอบเล่นมังกรก็สามารถที่จะเอาแนวทางที่แก้วสอนไปเล่นกันได้เนาะก็จะเป็นแนวทางที่แก้วใช้นะครับในการโจมตีบ้านเลเวลแปดเป็นสูตรที่ง่ายนะครับแล้วก็มีโอกาสที่ได้สามดาวสูงแต่ที่แก้วแนะนำนะครับคือแก้วจะแนะนำขวานมากกว่านะครับเพราะว่าบ้านส่วนใหญ่นะครับเขาจะเอาป้อมพูนะครับไว้ตรงกลางกันทำให้การเล่นมังกรเนี่ยค่อนข้างยากเลยนะครับถ้าเราเข้าไปและมังกรไม่โจมตีป้อมพูนะครับเป็นอะไรที่หยาบมากๆเลยฉะนั้นต้องวางแผนให้ดีนะครับว่าจะเข้ายังไงแต่ก็เป็นหนึ่งสูตรที่น่าสนใจนะครับแก้วก็เลยหยิบเอามาในวันนี้นั่นเอง มังกรลงไปนะครับแล้วก็จะโจมตีด้านซ้ายเราเหลือสิ่งก่อสร้างไม่มากนะครับเป็นค่ายกองทัพนะครับแล้วก็ที่ขุดเจาะน้ำมูลครับรวมถึงกระต๊อบทางก่อสร้างครับก็สามารถที่จะเก็บสามดาวได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูแบบมีฐานแคนกันนะครับว่าจะเล่นอย่างไรนะครับและสามารถที่จะเก็บสามดาวได้หรือไม่ก็ต้องได้เนาะเพราะว่ามีฐานแคนแล้วนะครับก็จะง่ายกว่าเดิมนั่นเอง ฐานแคนขอเป็นมังกรหนึ่งตัวบอลลูนหนึ่งตัวและยาแช่หนึ่งขวด วิธีการตีก็เหมือนเดิมเลยให้ดูไปที่เครื่องกวาดอากาศว่าอยู่ด้านไหนแบบนี้อยู่ด้านบนเราสามารถที่จะเข้าด้านขวาขวาบนครับหรือด้านซ้ายบนก็ได้เหมือนกันโดยแก้วเลือกที่จะใช้สายฟ้านะครับลงไปที่ป้อมพุและป้อมพ่อมดนั่นเองเพื่อที่จะเข้าไปนะครับก็สามารถปล่อยสายฟ้าลงไปได้สี่ขวดเลยจากนั้นเราจะเข้าด้านซ้ายนะครับก็ให้ใช้คิงลงไปแก้วเลือกที่จะปล่อยคิงลงไปด้านล่างครับเพราะด้านล่างมีป้อมธนูแก้วต้องการให้คิงเนี่ยรับ damage จากป้อมธนูก่อนเลยโดยด้านบนนะครับใช้มังกรลงไปสองตัวด้านซ้ายปล่อยมังกรมังกรที่เหลืออยู่ลงไปหมดเลยและปล่อยฐานแคนลงไปนะครับเป็นมังกรหนึ่งตัวและบอลลูนหนึ่งตัวนะครับบอลลูนก็จะเข้าไปเช็คลูกกับดักลูกโป่งสีดำพอเราเข้าไปนะครับสามารถใช้ยาบ้าลงไปได้เลยเพื่อที่จะเข้าไปโจมตีป้อมพุอันแรกนะครับแล้วก็ด้านล่างแก้วเลือกที่จะแช่ไปนะครับเป็นการตัดสินใจที่ดีเลยเพราะถ้าเราไม่แช่นะครับมังกรอาจจะตายไปหนึ่งตัวได้ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะมีที่เก็บทองคำนะครับทำให้เสียเวลาในการโจมตีนิดนึงแล้วพอเราเข้าไปนะครับก็มีมังกรโจมตีเข้าไปที่ป้อมพุและเราสามารถที่จะเก็บสามดาวได้แน่นอนนะครับเพราะว่าอาวุธหลักครับพังลงไปหมดแล้วนะครับนั่นคือป้อมพุทั้งสามป้อมเลยแก้วก็เลยนำมาฝากกันนะครับมันเป็นสูตรที่เล่นง่ายครับแต่ว่าต้องดูผังบ้านให้ดีนะครับว่าเราจะเข้ามุมไหนไม่ใช่ว่าใช้สูตรนี้แล้วนะครับจะได้สามดาวทุกตานะครับบางครั้งเนี่ยถ้าเข้าผิดพลาดเข้าผิดจุดนะครับก็มี อ่าเปอร์เซ็นต์สูงๆได้เหมือนกันนะครับอาจจะได้สองดาว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เกิดขึ้นได้นะครับฉะนั้นต้องระวังนิดนึงและพอเราเข้าไปนะครับดูเหมือนว่ามังกรจะลงไปด้านล่างแล้วก็โจมตีเข้าไปนะครับเหลือหลายตัวเลยพอมีฐานแคนอะไรก็ง่ายนะครับนี่ก็เลยนำมาฝากกันในปี สองพันยี่สิบสี่ กับการใช้มังกร สูตรที่สาม โกเลมพ่อมดหมูป่าใช้อุปกรณ์ถุงมือยักษ์และขวดน้ำยาคุ้มข้างสำหรับการเล่นหมูป่านะครับเราจะไม่ใช้ฐานแคนแต่เราจะต้องกำจัดฐานแคนและกำจัดคิงให้ตายลงไปนะครับไม่เช่นนั้นมันจะเป็นอุปสรรคต่อหมูป่าของเรานะครับเราต้องกำจัดให้ได้ก่อนเลยก็เลยเข้าด้านที่มีคิงด้านที่มีปราสาทแคนนะครับการเข้านะครับปล่อยโกเลมลงไปสองตัวด้านซ้ายด้านขวาครับแล้วปล่อยคิงลงไปตรงกลางใช้พ่อมดเป็นหน้ากระดานครับเพื่อที่จะเข้าไปดูเหมือนว่าบ้านหลังนี้นะครับจะมีฐานเฝ้าแคนเป็นมังกรนะครับฉะนั้นเราจะต้องกำจัดมังกรก่อนเลยโดยเราใช้ยาบ้านครับลงไปที่พ่อมดครับเพื่อที่จะกำจัดมังกรให้ตายลงไปไม่เช่นนั้นครับมังกรอาจจะมาโจมตีพ่อมดได้และเราจะไม่มีตัวโจมตีทางอากาศเลยพอเราเข้าไปนะครับก็สามารถที่จะโจมตีได้นะครับจากนั้นครับพอเราเข้าไปได้ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็สามารถที่จะเข้าได้แล้วนะครับโดยเราจะเข้าหมูป่าเป็นตามเข็มนาฬิกาหรือทวนเข็มนาฬิกานะครับแก้วจะเข้าจากด้านซ้ายไปด้านขวาด้านล่างครับเป็นการตามเข็มนาฬิกานะครับให้นึกนาฬิกานะมันจะวิ่งไปแบบนั้นเลยแล้วก็ตรงไหนมีช่องว่างสองช่องครับให้ปล่อยเพิ่มเลือดลงไปนะครับเพราะคิดว่าน่าจะมีระเบิดยักษ์นั่นเองหมูป่าจะไม่ชอบระเบิดยักษ์จะไม่ชอบหอคอยระเบิดแล้วก็สปริงนะครับเพราะว่าเข้าไปเนี่ยเราจะต้องใช้เพิ่มเลือดลงไปช่วยตลอดเลยพอเราเข้าไปนะครับเราก็ใช้เพิ่มเลือดลงไปที่หอคอยระเบิดเลยและหมูป่าก็สามารถที่จะลงไปได้นะครับจากนั้นแก้วก็ปล่อยธนูลงไปนะครับเพื่อที่จะเก็บกวาดให้ทันเวลาเพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะทำสามดาวได้แล้วนะครับบอกเลยนะครับว่าสูตรนี้เนี่ยเป็นสูตรที่โจมตีบ้านแปดได้ดีมากๆเลยนะครับเพราะอย่างที่แกบอกไปตอนต้นนะครับว่าบ้านส่วนใหญ่นะครับจะเอาป้อมพุไว้ตรงกลางทำให้เราสามารถที่จะใช้หมูป่าเข้าไปได้ดีเลยหมูป่าจะเวียนรอบบ้านนะครับแล้วก็โจมตีอาวุธที่อยู่ด้านนอกและเข้าไปเก็บตอนท้ายนั่นเอง แต่แก้วกำลังหาสูตรนะครับที่จะเอาไปโจมตีบ้านเก้าเพราะว่าพอแก้วขึ้นด้วยศูนย์ครับเวลาที่แก้วฟาร์มแร่นะครับแก้วรู้สึกว่าเราเจอบ้านเก้าบ่อยนะครับทำให้เออไม่รู้จะตียังไงเหมือนกันนะครับเพราะว่าการเจอบ้านเก้านะครับก็อาจจะต้องหาวิธีที่จะเก็บสองดาวให้ได้นะครับการที่จะหวังสามดาวอาจจะเป็นเรื่องยากนะครับสำหรับแก้วเพราะว่ามันมีทั้งควีนมีทั้ง เอ็กโบ สองป้อมนะครับเราก็ยากนิดนึงฉะนั้นเดี๋ยวแก้วจะหาสูตรที่จะใช้โจมตีบ้านเก้านะครับถ้าแก้วหาสูตรที่ใช้สองดาวทำสองดาวบ้านเก้าได้ดีนะครับเดี๋ยวแก้วจะมาแบ่งปันกันวันนี้เอาสูตรตีบ้านแปดไปก่อนเนาะเอาไปเล่นกันนะครับกับการใช้ทั้งขวานทั้งมังกรแล้วก็ทั้งหมูป่านะครับให้ชมกันในปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับแก้วก็ได้ซ้อมมาบางส่วนครับเพื่อที่จะปรับเปลี่ยนไม่ให้สูตรมันซ้ำกับปีที่ผ่านๆมานะครับอันนี้ก็จะเป็นการดัดแปลงเพื่อที่จะเล่นได้ดีขึ้นนะครับหลังจากที่แก้วได้ทดลองรวมทั้งใช้ร่วมกับอุปกรณ์ผู้กล้านะครับที่เป็นถุงมือยักษ์นั่นเอง เรียบร้อยนะครับก็ได้มาสามดาว ทหารแคนที่ใช้เปก้าหนึ่งตัวยาแช่หนึ่งขวด มาชมแบบมีฐานแคนกันบ้างนะครับมาถึงก็ดูเลยนะครับว่าปราสาทแคนอยู่ตรงไหนและคิงอยู่ตรงไหนนะครับดูเหมือนว่าจะอยู่ด้านขวาเหมือนกันฉะนั้นเราจะเข้าด้านขวานะครับก็ปล่อยโกเลมลงไปก่อนให้ปล่อยโกเลมนะครับลงไปด้านบนสองตัวนะครับแก้วปล่อยใกล้กันเกินไปก็เลยปล่อยแก้เขินครับปล่อยไปก้าไปด้านขวาและปล่อยคิงลงไปนะครับปกติเราจะปล่อยโกเลมให้ห่างกันหน่อยเนาะเพื่อที่จะเข้าไปนะครับเราใช้ระเบิดลงไปโชคดีที่ระเบิดนะครับสามารถที่จะเปิดกำแพงได้สองชั้นเลยทำให้สามารถที่จะเข้าไปด้านในได้นะครับแก้วใช้ยาบ้าลงไปเพื่อที่จะโจมตีกับคิงให้ตายลงไปนั่นเองด้านในนะครับมีหอคอยระเบิดด้วยการโจมตีหอคอยระเบิดได้ก่อนก็ถือว่าดีเลยนะครับเพราะหมูป่าก็จะไม่ยากนั่นเอง ประมาณนี้เนี่ย ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็สามารถที่จะเข้าได้แล้วนะครับแก้วเข้าจากทางด้านล่างนะครับเข้าไปด้านซ้ายไปด้านบนก็เป็นการตามเข็มนาฬิกาเหมือนเดิมเลยแก้วเลือกที่จะเข้าที่ป้อมปืนใหญ่ก่อนครับเพราะตรงนี้มันมีอาวุธที่ใกล้ๆกันเพียงแค่ป้อมเดียวนะครับคือป้อมปืนใหญ่ตรงนี้เนี่ยเราอาจจะต้องระวัง ระเบิดยักษ์ครับเพราะว่ามันเป็นช่องว่างสองช่องนั่นเองแก้วก็เลยเลือกที่จะปล่อยเพิ่มเลือดลงไปนะครับแต่ไม่เจอแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นช่องว่างแค่ช่องเดียวนะครับอาจจะมีเพียงแค่สปริงกับระเบิดลูกเล็กนะครับฉะนั้นแก้วก็ปล่อยเพิ่มเลือดลงไปขำๆเพราะว่าทางแก้วนะครับยังเหลือเยอะอยู่เลยและคิงก็ยังไม่ได้ใช้ถุงมือยักษ์ด้วยนั่นเองครับเพียงเท่านี้ก็สามารถที่จะเก็บสำดาวได้แล้วนะครับเป็นอะไรที่ง่ายจริงๆพอมีฐานแคนครับอะไรก็ง่ายไปหมดเลยก็อยากให้ผู้ชมได้หาแคนดีๆอยู่นะครับเพื่อที่จะใช้ฐานแคนครับเอาไปปล้นเพิ่มความได้เปรียบของเรานะครับจะได้เก็บเปอร์เซ็นต์ได้ง่ายขึ้น วันนี้มาฝากไว้นะครับกับสูตรตีสามสูตรตีบ้านแปดครับที่แก้วนำมาฝากกันในปี สองพันยี่สิบสี่ วันนี้แก้วจะทำบ้านอื่นๆนะครับต่อมาให้ผู้ชมได้ชมกันนะครับเพื่อที่จะเอาไปใช้เอาไปเล่นกัน โอเคถ้าฝั่งของเปก้าจะลงไปนะครับแล้วก็ด้านในนะครับมีเป็นหมูป่านะครับที่จะโจมตีสิ่งก่อสร้างด้านในนะครับข้อดีของหมูป่าคือเคลื่อนที่ไวขึ้นนะครับแล้วก็โจมตีได้ได้แรงครับรวมทั้งกระโดดข้ามกำแพงได้ด้วยนะครับนี่คือข้อดีเลยก็สามารถที่จะโจมตีสิ่งก่อสร้างด้านในได้นะครับโดยที่โกเลมนะครับยังไม่ถึงไหนเลยโจมตีกำแพงอยู่นั่นแหละก็จะเข้าไปนะครับเหลือเป็นคลังเก็บทองคำนะครับแล้วก็ที่นอนของคิงและนี่ก็เป็นสามสูตรตีบ้านแปดในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ